พี่เจนลื่น
ล่าเริง
ล่าเริงก่อนอันนี้เหรอ
ไม่นี่
พลิกตัวไม่ได้เลย ไหนใครจะเอารีมูเวอร์
กันครับ
ทำไมแต่งกับไม่แต่งมันเหมือนกันเลยวะ
นี่เขาแต่ง smoky eye หรือว่าเป็นตาไม่ได้นอน
สักตามา สักตามาให้ทายว่าฉันหน้าเหมือนพ่อหรือหน้าเหมือนแม่
หน้าเหมือน
พ่อ
แม่
เหมือนเนวินค่ะไม่เหมือนพ่อแม่เลย ไม่เหมือนค่ะ
ไม่มีใครถูกเลย
ไม่มีใครถูกค่ะ
พี่เจมส์นานมากกันขออาบก่อนแล้วกัน
มึง มายากลปะ แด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 
อ่ะมา สวดมนต์ก่อนนอนไหมหรือไม่สวดแล้ว
สวดให้ท่านนำสวดไหม40 นาที
จริงเหรอ
เราไม่ปิดไฟเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่นาทีกู ไฟมันจะปิดเองเห็นไหม มันเปิดเองด้วยระบบเสียงได้ด้วยนะเปิด เห็นไหม
เฮ้ย
ปิด
แล้ว
เปิด ปิดเปิดปิดเปิดปิด เห็นไหมหมอนค่ะตั้งนาฬิกาปลุกป่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกไหมพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นตี 5 ฉันขอตั้งก่อนพอมาถึงตี
โอเคอ่ะ
5ปุ๊บมันจะล่วงลงมาเว้ย
ไม่แล้ว
อ๋อเหรอ
วางไว้บนหัวพี่เจนนี่ดิ เลิศนาฬิกาปลุกใหญ่มากโอเคนอน
อ่ะไปนอนนอนนอน
ไปอ้าวหมอนข้างอ่ะหมอนข้าง
ไป good night ครับ
โอ้ยโอ้ยไม่
ไม่
อีเจบอกไม่ กูเดินไปตลาดไหนรัชดาดีกว่าไหมอ่ะ ยอมเหนื่อยอ่ะ ทำเบคอนทำทอดเบคอน
เบคอนอบน้ำมัน
น้ำเยอะกว่าแกงส้มอีกตอนเนี้ย คุณพี่บ้านคุณพี่ทำอะไรกินคะ
เดี๋ยวกินเสร็จคอสไปเล่นเกมนะ
วันนี้เขาจะให้วิ่งรอบหมู่บ้าน
ฉันเป็นนักวิ่งมาก่อนนะ
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ตอนเด็กๆนี่
นนทนนท์ก็เป็นนักวิ่ง
วิ่งนนทนนท์วิ่งประเภทอะไรอ่ะ
วิ่งผลัด
ไม่รู้กูวิ่งราว นี่
2 1 1
ไปเลยเจอเลย
เจอเลย
มาจ้ะ
เตดูชิลเหมือนลุงคุณลุงคนนี้อารมณ์ของความชิล
ฉันคือพี่ผู้หญิงฉันคือมีความมุ่งมั่นฉันคือมีความมุ่งมั่นเหมือนพี่ผู้หญิง
พี่เจนตั้งใจเป็นผู้ชาย
ฮะแต่ออกมาเป็นผู้หญิงได้เพราะมันมีสองคนในรูปมันมีสองคนในรูปมันเลือกที่หลังได้ หนูเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
ผู้ชาย
หนูก็ผู้หญิง ไม่รู้ถ้าอีกันได้กู report รายการนี้อะสิ
มาและผู้รับเหรียญ
จอยคอย
เอ๊ะ
ไม่ได้อีกันไม่ได้
ก็กันเหมือนแขนไม่มีเหมือนคุณลุงเลย